มา สวัสดีครับ อยู่กับเฮา เซียนเอิท มื้อนี้เฮาพนันกับตากล้องว่า คันเฮาหยังเกาะ หว่านได้เทื่อเดียว โอ้ ผู้ใดมายิงอย่างนั้นนะ ถ้าเกิดว่าเฮาหว่านในพายสองเทื่อนี่ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ได้ปลานี่ เฮาสิกลับเลย แต่ว่าคันเฮาได้นะ เฮาสิมีบทลงโทษตากล้องนะ คือให้ตากล้องโดดน้ำนะ แล้วก็ให้มันย่างเมือนะ เอา เทื่อแรกนี่มากันเลย เดี๋ยวเฮาจะเอาทำเลใด ตากล้องเดินดูๆ หน่อยนะมึงอะ มา นำมาพี่ นำมาพี่ พี่น้อง นำมาพี่ พี่น้อง นี่ หม่องนี้เลย หมายแรกเฮา เฮาสิทำลาย อย่าปากพี่น้อง อย่าปาก มันบ่อนแล้ว มันบ่อนแล้ว ปลาขี้เดิดบ่อนแล้วพี่น้อง ตัดต่อคลิปบ่เป็นเลยเนี่ย ก็เลยได้ลงสดๆ เลย เอาบ่เกิน 5 นาทีละคลิปผมอะ แตกบ่แตกบ่รู้นะ แต่ดอกแรกไปแล้วครับ โอ้ ตากล้องหัว ตากล้องหัว ตากล้องอดขับไม่ได้นะครับ ตานี้เฮาบ่นับนะ เบิ่งแน่น่ะ มันยุ่งอะ นี่ ส่งกูเปื้อนอีกแล้ว กูว่าสิหว่านตาเดียวแล้วก็ได้เลย แม่งเอ้ย แหก็เริ่มยุ่งแล้วนะ ย้อนว่าผมสางจังซี่ ผมย้านมันเปื้อนนะ เปื้อนส่ง ขี้คร้านซัก ดอกสองนี่บ่แตก ข้อยสิบ่ขี้จัก 2 อาทิตย์นี่ เข้าใจบ่พี่น้อง เฮาจะเอาใส่ 2 โล ขึ้นมาให้เบิ่ง ขอนไม้ ฮึบ เฮ้ย สวยงาม ตามท้องอีเกิ้ง วัยรุ่น อยู่แต่นำบ้านหาเว้าแต่พื้นคน อ่ะ เฮามาลุ้นเลย น้ำเลิกแน่เฮาจัง เดี๋ยวนะเฮาจังเอาขึ้น ตากล้องมา มา ซูมเบิ่งผุ้นแน่ตากล้อง อย่าถ่ายเบิ่งแต่ผมหลาย บ่เห็นอันนี้เลย เป็นแนวนี้ บ่ได้ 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 โอ้ย เกือบพี่น้อง เกือบ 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 เกือบเสียหาย ขึ้นมาง่ายครับ คันได้นี่คือเลิกเลยนะครับ ถ้าคันบ่ได้นี่คืออีกตาหนึ่ง โอ้ คือสิบ่ได้วะ ไม่วะ โอ้ย ได้ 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 เอียน เอียน <laughs> เอียนปลา เฮ้ย เฮ้ย ได้ เฮ้ย ได้ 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 เฮ้ย เฮ้ย ได้ เฮ้ย คนมีบุญนะนี่ จบเลยครับ จบเลย เฮาได้แล้ว เดี๋ยวเฮาเบิ่งปลาก่อนเฮา อันนี้คือเอียนนะครับ เอียนปลา เอียนปลา โอ้ ปลาตาแดงเกือกซึก ปลาไข่หรือเปล่าวะ เอ้ย บ่รู้นะครับว่าปลาหยัง แต่ว่าเอาขึ้นไปก่อนนะจังหวะนี้ อันนี้ปลานิลเนี่ย ไก่ขึ้นค้อนบ่ บรรยากาศบ้านเฮา แพนเบิ่งบรรยากาศในเฮา ข้างหน้า บรรยากาศอีสานบ้านเฮา อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญ เอ๊ะ อุ้ย ไอ้เหี้ย สักเทื่อเดียวเลือดสาดเลย เนี่ย เซาไทยล่ะ เขาไม่ไกลนั่น เทื่อเดียวเลือดออกเลย คลิปนี้ก็จะจบไปส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม ขอแค่กดติดตามแหละ ก็กดถูกใจให้หน่อยเด้อ ไปติดตามก็ขอขอบคุณครับ ลาไปก่อน See you ได้เจอกันคลิปหน้า